อืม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 โอเคเก่งเก่งแห่
อ่า เขียนต่อไปอีกลูกให้มันเสร็จ
ตัวนี้
มันใกล้เสร็จแล้วน่ะเร็ว
เดี๋ยว เขียนตัวนี้ก่อนเอาคืนเดี๋ยวจะเอาลง
ๆ ครั บ ครับผม
ให้มันเหลือต่อกัน ตัวนี้จะจงไว้ นี่จะจง นี่จะจง ตัวนี้บ่ต้องจง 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 ตัวนี้จงไว้อยู่
ครับ อ่า เขียนต่อลูก
จงไว้อันเดียว
อ่า เขียนให้มันทันกัน
ไม่โดนที่หูเฮ็ดตอนแตวแหละ
ครับ
ที่ต้องเฮ็ดตอนแตว
มันจั่งแล้วเร็วบ่ลูก คร
แม่นั
บ
นี่มันมันต้องได้จำตันปันใด
ครับ เขียนสวยๆเด้อลูกเด้อ
หมู่ดาวแต่ว่าที่เวียดนามแล้ว
ครับ อย่า
นี่
อย่าฟ้าวโค้งไวเด้อติลูก
มันไวเกิน
อ่า เอาใหม่เบิ่งตัวนี้มันโค้งไวเกินตัวนั้น อ่า ตัวนี้ทำสวยๆหน่อย อย่าฟ้าวโค้งเร็วเด้อลูกเด้อ อ่า โอ้ สวยแล้ว เอาอีก เอาอีก
ตัวนี้บตอนตรงไว
อ้าว เขียนตัวใดก่อนบัดนี้ เขียนข้างล่างก่อน อ่า อืม
ไวเกิน
ไวเกินตัวนี่มันสิเขียนตัวทอทหารอีกอยู่เนาะ มันการบ้านหลายมื้อนี้ นั่น